ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC นะครับเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงพาม่วน มหาเฮงม่วนซื่นนะครับเนาะ เอามื้อนี้มาเบิ่งสรุปนะครับเนาะ
พูดคุยแนวทางเม็ดสุดท้ายของมหาเฮง
ครับผม
เม็ดสุดท้าย โค้งสุดท้าย รอบสุดท้าย ไปนี้ มาเกี่ยวจนได้
โอ้
แม่สมพรโทรมา
โทรมาค่ะแม่ครู เป็นไงคะแม่ครู
แม่สมพรโทรมาบางหนึ่งหั่นน่ะ
โอ้
มากะ พอดีเพิ่นมาเนาะ เพิ่นก็โทรมาว่าอยากคุยกับแม่ อยากคุยกับปู่ว่าซั่น ว่ารอบสุดท้ายซอยสมพรเด้อเถาะว่าซั่น อยากเว้ากับปู่ว่ามันอีหยัง มันโตได้แท้ระหว่างซี้เนาะ
ค่ะ
บัดนี้แม่สมพรก็เลยคุย คุยไปคุยมา ปู่ลาวก็เลยว่า อ้าว พ่อก็สิอันแต่งขันมา บัดทีแรกลาวว่าลาวสินั่งคุยผู้เดียว ต้องแต่งขันห้า ปู่ว่า
ต้องแต่งขันห้า
ก็เลยได้เอิ้นหานางนาคน้อยเข้ามา
ครับผม
ค่ะ
ให้แต่งขันห้าเข้ามา แล้วก็ใส่ค่ายพร้อม ว่าซั่นว่า บ่ใส่ค่ายมันสิถืกได้จั่งใด ลาวเลยว่าจั่งซี้ บัดนี้ใส่ค่าย ใส่เท่าใดล่ะพ่อ ว่าซั่น ค่ายก็ได้ ลาวก็เลยบอกยายสมพรว่า อีนางสมพร แต่งขันห้ามาแล้ว ใส่ค่ายให้ใส่ 19 บาท
ขันห้า
แม่น แต่งขันห้า
ขันห้า
เออ
ใส่ค่าย 19 บาท
ขันห้าใส่ค่าย 19 บาท ว่าซั่น คันจั่งซั้นมันก็บ่ได้ คันบ่ใส่ 19 เฉพาะมื้อนี้มื้อเดียว เฉพาะมื้อนี้มื้อเดียว ลาวว่า แต่งขันห้า ค่าย 19 บาท
ครับผม
ดูนะคะ
บัดนี้บ่แล้วได้ยินเสียงเสี่ยจวนมา ฮ้องโวยวาย เสี่ยจวนขึ้นมานี้ ว่าซั่นว่า
ปู่บ่ครับ
แม่น ปู่เอิ้นเสี่ยจวน
โวยวายเรียกเสี่ยจวน
โอ้ กำลังคุยกับแม่สมพร
คุยกับแม่สมพรอยู่ บัดนี้ยินเสี่ยจวนมา มานี้ เสี่ยจวนบ่ทันถืก ว่าซั่น
โอ้ ครับผม
แม่นหยังอีปู่ ว่าซั่นว่า อันแต่งค่ายเข้ามา ว่าซั่น ใส่ให้มันถืก ใส่ค่าย รับปากพ่อได้บ่ ลาวเลยว่า เสี่ยจวนก็บ่อยากรับปากปานใด
ครับ
ก็เฮ็ดคือเก่านั่นล่ะปู่ ก็เลี้ยงคือเก่า บ่ รับปากอันใหม่ ว่าซั่น รับปากสิได้คือ 90 ลาวว่าจั่งซี้ อันรับปากก็รับปาก รับปากโลด ว่าซั่น พ่อรับปาก สิซื้อบ่ 19 ว่าซั่นว่า ก็เลยว่าซื้อบ่ 19 เสี่ยจวนก็ว่าซื้อ 12 เลยว่าซั่น เออ ซื้อ 12
กดนะ
เออซื้อ12เด้ล่ะว่าซั่น1221เพราะว่าเสี่ยจวนว่าจังซี่ลูกสาวเพิ่นฝัน
เออ เออ
รถเบนซ์คันเสี่ยจวนขี่ 9121
โอ้
อ๋อ 9121
ครับผมครับผม
ฝันว่ารถถูกชนลูกสาวเพิ่น
ครับ
เสี่ยจวนเราไปทุ่มวิ่งหนึ่งแล้วเราก็เอา1221หลายเนาะค่ะ
9121นะ
เออบัดนี้สิบ่เอา19หั่นแหมเสี่ยจวนเราก็บ่ทันเอาอีหลีเราว่าเราบ่มักเราบอกคนอยู่แต่เราบ่มัก
อื ม
เราสิเอาแต่เลขโตของเรามักปู่ก็เลยว่ารับปากแหมรับปากแหมรับปากไปเสี่ยจวนรับปาก19แหมพ่อสิให้แต่ว่ารับปากพ่อว่าสิซอยสร้าง
อืม
สิซอยสร้างอันแดนนรกสวรรค์เพราะว่าพ่ออยากให้เฮ็ดบุญร่วมกันแล้วว่าเสี่ยจวนเลยรับปากว่าสิซอยกันที่เป็นต้นมาคือกันแม่สมพรก็รับปาก
อืม
เอาไปเลย19ระหว่างสิแหม
อ๋อ
19
รอบสุดท้าย นี่
อืม
แต่ว่าเว้ามื้อเช้าแล้วก็บอก90เนาะ90แม่ครูก็เลยเขียนย้ำให้เนาะค่ะแล้วก็พร้อมทั้งเลข940เป็นหยังคือมี940มันเป็นจังซี่บ่
อ่า
ปู่เราเว้ากับผู้อยู่อังกฤษคุณแม่วราพรผู้เพิ่นเป็น ที่พักมื้อไปเที่ยวนั่นล่ะให้ว่าเพิ่นเหมาให้ บัดนี้ปู่เลยว่าปู่อย่าไปขี่ม้าว่าซั่น โอ้ยปู่อย่าว่าเถอะขี่ม้าเนาะ
อืม
พ่อสิไปขี่เองว่าซั่นว่าบ่ยากพ่อสิไปขี่แต่ว่ารับปากพ่อได้บ่ว่าซั่นบอกผู้นั้นเด้ว่า คันรับปากพ่อได้เอาไปเลย940เราเลยว่าจังซี่940อันพ่อสิไปขี่ม้าว่าซั่นแล้วก็บอก19คือเก่า19กับ90คือเก่าแม่ครูก็เลยเขียนสรุปให้โค้งสุดท้ายก็คือจังซี่เนาะค่ะ เนี่ย
อืม
มี570 940เนาะค่ะ
อืม
มี940มีเนี่ยล่ะแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อค่ะเพื่อ FC ได้โชคได้ลาภได้โชคได้หมานนี่ล่ะ ก็มี19ที่แม่ครูไปขอไว้ก็19กับ90 แม่ครูไปขอหมองว่าแดนสิสร้าง
ครับผม
บัดนี้ปู่ก็เลยนี่ล่ะปู่เราก็เลยนั่นย้ำให้ มื้อนี้เราก็เลยบอกว่าบอกเสี่ยจวนขึ้นมานี่พร้อมว่าซั่นรับปากพ่อพ่อจังสิให้เด้ซั่นบ่รับปากบ่ได้ซื้อได้ละปู่ติดหนึ่งติดหนึ่งก็บ่ได้คันบ่ซื้อ19เราเลยว่า ก็นี่ล่ะก็ แม่ครูซื้อไว้หลายแล้วค่ะมี90กับ19ซื้อลอตเตอรี่ไว้หลาย
ครับ
ตอนนั้นปู่ว่าเอาคันขาวไปเติมเติมบ่ได้เขาบ่เติมให้แต่ว่าคันเอาคันแดงของพ่อไปได้เห็นว่าเรา
อืม
อืม
แต่ว่ามันอาจสิเป็นปัญหาแม่นบ่มหาเฮง
ครับผม
นั่นล่ะเอาคันแดงพ่อสิเอาคันแดงไปเราก็ว่าบอกพร้าวหน่วยนึงคือเก่ากับกระบวยเอาขึ้นรถเลยค่ะ
อืมเตรียมของ
เราสิ
เตรียม
แล้ว
ขี่คันแดงเตรียมเรียบร้อย
แล้วเตรียมของโอ้มือแรงดิ
ครับผม
มือแรงจวดนั่นเลย
<laughs> เออนั่นล่ะ นี่ล่ะเด้อค่ะเด้อ
เอาหาเก่า
พิจารณาเบิ่งพิจารณาเบิ่งโค้งสุดท้ายรอบสุดท้ายแล้วคือสิซื้อทันอยู่ดอกเนาะ
ครับผม
ทันอยู่ดอกนี่บ่เต็มดอก
อืมซื้อง่าย
เออซื้อง่ายเรียกปู่ซื้อง่ายไม่มีเต็มไม่มีอั้นค่ะ
ครับผมซื้อง่าย
แต่ก่อนเพิ่นเว้าก็คือนัดวันที่15เนาะค่ะอาจสิเป็นปัญหาคือเป็นหยังเฮาก็พิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะ
แล้วแต่ใจมักเพราะ
อืม
ค่ะ
ว่าอันนี้ก็คือสรุปให้โค้งสุดท้ายซื่อเนาะค่ะ
แม่นค่ะ
บางเที่ยบางที่มันซื้อถูกแล้วก็บ่จักแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าก็นี่แหละ ที่แม่ครูซื้อไว้ก็คือ1990กับ15ซื้อไว้เด้อค่ะ
ค่ะ
ครับผม
เด้อ บ้านเลขที่ก็570คือถิ่มบ่ได้ <laughs> บ้านเลขที่อันนี้
เนาะครับเนาะ
อืม
ค่ะ
ก็คือแม่สมพรต้องแต่งขันหามาเอง
ค่ะ
อ่า
แม่สมพรแต่ขันหาเถียงกับปู่
อืม
อ่า
เรียบร้อยแม่สมพรบางหนึ่งหั่น
อืม
นะคะ
อยากขอคุยกับปู่ว่าซั่นล่าสุดเลยไม่เอี่ยมอ่องแม่สมพรก็กำลังสิไปจัดเตรียมจังได๋ก็ตามสมพรสิเอาตัวเดียว19แล้วว่า
ล่าสุดนะคะ อืม ค่ะ
ตัวอื่นก็ตามมั่นใจตัวเดียวคันได้ก็คือได้แล้วว่า
อืม
อืม
คือขอปู่จักรอบเด้แล้วว่า ก็เลยบอกว่าคันสิให้พ่อซอยก็ต้องแต่งขันหามา แต่งขันหามาแล้วก็เอาเงินใส่19บาทเฉพาะมื้อนี้ว่า
อืม อืม
แต่ว่าไปออกธ.ก.ส.แล้วนี่ติ
อืม
19
โอ้
ก็คือเร็วแท้ล่ะ
ครับผม
เนาะมันก็
แต่ว่าก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะ
ออกแล้วมันก็ออกได้ ทุกสิ่งทุกอย่างออกแล้วออกได้คือเก่า
อืม ก็เป็นมือเจิมรถนั่นแหละ
มื้อเจิมรถแม่นบ่
อืม ใช่
อืม
มาเอง
ทั้งวันที่15 ทั้งวันที่
ค่ะ
โอ้ยแม่น
19
แม่นแม่นแม่น
อีหลีแต่ว่ารถคันของอันแม่ครัวน่ะสิได้ไปเจิมวันที่19แล้วก็ย้ำตัวเก่าแม่นบ่เกียบ
อืม
ครับผม
ค่ะ
จำได้บ่เราบอกว่ามื้อนั้น19บ่ไปแม่นบ่
อืม
อืม
มันออก82ท้ายรถ
ค่ะ
แดงที่คือว่างวดนี้ก็ต้องให้ไป19คือเก่าเราว่าแต่ว่าของเอกต้องไปวันที่
ครับ อืม ไปแล้วครับ
อ่า
ครับผม
15นั่น
ไป
ไปแล้วครับ
ล่ะมันก็ 519คือมันสิ
แล้ว
อืม
รวมอยู่ในหั้นก็บ่จัก
ไปแล้วคือสิรวม
<laughs> อ่
พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะพิจารณา
อ่า
พิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ
เบิ่ง นี่ล่ะเท่านั้นเนาะค่ะขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ
เป็นแนวทาง
FC โชคๆมันๆร่ำๆรวยๆสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อโค้งสุดท้ายสาธุมันๆมันๆ
สาธุสาธุครับผมเนาะเดี๋ยว
ให้มาให้
เอานะครับเนาะพี่น้องพ่อแม่พี่น้องครับผมเนาะ ก็ตามนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าโค้งสุดท้าย ล่าสุดนะครับเด้อ ตามที่แม่ครู่คน เว้าสู่ฟังนั่นล่ะพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อเพื่อเป็นแนวทางนะครับเด้อ แต่ว่าก็ ประมาณนี้แหละครับผมเนาะพี่น้อง ครับผมเนาะ นี่ที่มาสู่ตัวนะครับเด้อตามที่แม่ครู่เว้า940นะครับเนาะ570กยทิมบ้านเลขที่นะครับเนาะ บ้านเลขที่570กยทิม90ก็คือ ตัวเต็งความ90กับ19เด้อพี่น้องเด้อ นะครับเนาะ ก็อย่าลืมเด็ดขาดเด้อพี่น้องเด้อ ก็519ก็คือค่ายแม่สมพรล่าสุดมาเมื่อเช้านี้ เพราะว่าแม่สมพรมาขอปู่เนาะครับเนาะ ยังบ่มั่นใจว่าตัวใด มื้อนั้นซื้อตัวเลขให้พ่อแม่พี่น้อง FC เบิ่งอยู่เนาะครับเนาะ 15 ค่าแม่สมพรเด้อครับเด้อ คือ 15 นะ แต่มื้อนี้ปู่ให้เนาะครับเนาะ ห้า ใส่ขันห้าเนาะครับเนาะ ค่าย 19 บาทครับผมเนาะ พิจารณาเบิ่งพี่น้อง เอา ขอให้โชคๆ หมานๆ ไปนำกันนะครับเนาะ สำหรับแนวทางที่แอดมินหามาฝาก ก็คือมีส่ำนี้พี่น้องเนาะ ผู้ใดมักไผชอบก็จั่งลงทุน ไผบ่มักก็ผ่านนะครับเนาะ ตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าแอดมินก็สิได้สรุปให้โค้งสุดท้าย บ่มีสุดท้ายอีกกว่านี้ครับผม ขอให้โชคดีมีชัยนำกันนะครับเนาะ ขอให้มีโชคดีมีชัยไปนำกันนะครับเนาะ พี่น้องพิจารณาเบิ่งเอาเบิ่ง แคปหน้าจอไว้ เดี๋ยว 4 โมงแลงเจอกันเนาะ เจอกัน เป็นจั่งใดก็ได้นะครับเนาะ เอา นี่ก็เป็นแนวทางจากปู่ตา ปู่ชีปะขาว แม่ครูหอมหวนนะครับเนาะ ผู้ใดที่รออยู่ ไผมักตรงใจกัน จัดด่วนนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
นี่ครับเด้อ